ในช่วงเวลาที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังจะครบ 5 เดือนเต็ม ทั้งโลกก็รู้สึกได้ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะราคาอาหารที่พุ่งสูง หลังจากที่กองกำลังของรัสเซียปิดการเดินเรือบริเวณน่านน้ำที่ทะเลดำแต่มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเมื่อได้มีการทำข้อตกลงระหว่างสองฝ่าย เพื่อให้เกิดการเดินเรือและเปิดน่านน้ำบริเวณนั้นอีกครั้งนะคะ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีหรือไม่ในแง่ของการส่งออกสินค้า และทำให้ปัญหาขาดแคลนอาหารน่าจะบรรเทาลงได้บ้างนะคะ ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ เนื้อหาใจความหลักๆของข้อตกลงที่เปิดน่านน้ำบริเวณนี้อีกครั้งเนี่ยคืออะไรคะ
คือการให้เรือสินค้าของยูเครนสามารถเดินเรือได้ตามปกตินะครับ โดยที่รัสเซียก็จะไม่เข้าไปคุกคาม แล้วก็จะมีตุรกีคอยทำหน้าที่ประสานงานด้วย ซึ่งนี่เป็นความเคลื่อนไหวสำคัญนะครับคุณณัฐฐาเพราะว่าเรียกว่าเป็นข้อตกลงฉบับแรกที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นด้วยครับคุณผู้ชมครับการบรรลุข้อตกลงฉบับนี้เป็นการเปิดเส้นทางการค้าในทะเลดำนะครับซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก้าวเข้าสู่วันที่ 149 ครับ ทหารยูเครนในภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออกยิงปืนใหญ่วิถีโค้งรุ่น M777 Howitzer พุ่งเป้าโจมตีฐานที่มั่นของรัสเซีย หลังจากสหรัฐ แคนาดา และออสเตรเลียทยอยส่งมอบปืนใหญ่รุ่นนี้ให้ยูเครนใช้ป้องกันตัวตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
Несет значительные потери вооружениям, поставляемым странами Запада.
ขณะที่โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียวันนี้ออกมาระบุว่าตั้งแต่วันที่
«Хаймарс»
5 กรกฎาคมที่ผ่านมากองทัพรัสเซียสามารถทำลาย
производства США, переданных Украине, 4 пусковые установки и одна транспортно-заряжающая машина.
ระบบจรวดหลายลำกล้อง ไฮมาสได้ 4 ชุด หลังจากสหรัฐบอกว่าเตรียมจัดส่งระบบไฮมาสให้ยูเครนเพิ่มอีก 4 ชุดทำให้จำนวนระบบไฮมาสที่ได้รับจากสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น 16 ชุด แต่สหรัฐและยูเครนก็ยืนยันนะครับว่าการอ้างความสำเร็จของกระทรวงกลาโหมรัสเซียในเรื่องการทำลายระบบไฮมาสไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ วันนี้มีความคิดเห็นจากริชาร์ดมอร์หัวหน้าสืบราชการลับของอังกฤษหรือว่า MI6 นะครับประเมินว่ารัสเซียกำลังเป็นฝ่ายเสียเปรียบในสงครามยูเครนหลังจากไม่สามารถโค่นอำนาจประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ยึดครองกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนและสร้างความแตกแยกในโลกตะวันตก
And I think they're about to run out of steam. I think our assessment is that the Russians will increasingly find it difficult to supply manpower, materiel over the next few weeks. They will have to pause in some way, and that will give the Ukrainians opportunities to strike back.
I want to begin with a topic that is occupying an enormous amount of the conversation here, but also your work and the work of U.S.
มอระบุว่ายิ่งยูเครนได้รับ อาวุธพิสัยไกลจากสหรัฐ และชาติตะวันตกมาก เท่าไหร่ก็ ยิ่งผลักให้รัสเซีย เป็นฝ่ายเสียเปรียบมากขึ้นเท่านั้นนะ
intelligence agencies, and that
Stateside, I spent some of my
ครับ การประเมิน ของ MI6 ยังพบ ว่ารัสเซียสูญเสียขีดความสามารถในการสอดแนมหลาย
teenage years in Chicago. My first paid employment
ประเทศในยุโรปไป
was as a beach attendant on Lake Michigan.
กว่าครึ่ง หลังจากเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองรัสเซียกว่า 400 คนที่แฝงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทางการทูตในหลายเมืองทั่วยุโรปถูกขับไล่หรือบางคนก็ถูกจับกุมครับ โดยมอได้เปิดเผยข้อมูลบนเวทีการประชุมด้านความมั่นคง Aspen หรือ Aspen Security Forum ในปีนี้ที่จัดขึ้นในรัฐโคโลราโดนะครับ โดยการประชุมวงนี้เปิดพื้นที่ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศทั่วโลกและเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลสหรัฐมาพบปะกันเป็นประจำทุกปี และหัวข้อการประชุมในปีนี้ให้ความสำคัญกับสงครามรัสเซียยูเครนและความพยายามในการขยายอิทธิพลของจีนเป็นประเด็นหลักด้วยครับ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญคือยูเครน รัสเซีย ตุรกี และอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติได้ลงนามในข้อตกลงเปิดทะเลดำเพื่อส่งออกธัญพืชที่นครอิสตันบูลของตุรกี ข้อตกลงฉบับนี้จะเปิดทางให้เรือขนส่งธัญพืชของยูเครนและรัสเซียสามารถเดินทางผ่านน่านน้ำทะเลดำเพื่อกลับมาขนส่งธัญพืชและปุ๋ยได้ตามปกตินะครับ โดยมีข้อแม้ว่ารัสเซียจะไม่คุกคามเรือสินค้าของยูเครน ส่วนตุรกีซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติจะทำหน้าที่ช่วยตรวจสอบเรือขนส่งสินค้า เพื่อบรรเทาความกังวลของรัสเซียเกี่ยวกับการลักลอบขนอาวุธด้วยครับ การขยับตัวของทั้ง 4 ฝ่ายถือว่าเป็นพัฒนาการก้าวสำคัญนะครับคุณผู้ชมหลังจากสหประชาชาติและตุรกีทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาเป็นเวลานานกว่า 2 เดือน หลังจากการปิดล้อมน่านน้ำทะเลดำทำให้เรือขนส่งสินค้าไม่สามารถเดินเรือได้ตามปกติ ส่งผลให้ราคาสินค้าในหลายประเทศทั่วโลกพุ่งสูงจนนำไปสู่วิกฤตด้านความมั่นคงทางอาหารด้วยครับ คุณณัฐาคุณผู้ชมครับเรียกว่าสัญญาณเชิงบวกจากการลงนามในข้อตกลงนี้สะท้อนให้เห็นได้จากราคาธัญพืชในตลาดโลกที่ลดลงไป3%เลยนะครับ
แล้วอีกด้านหนึ่งได้เห็นแนวโน้มที่จีนอาจจะกำลังถอดบทเรียนสงครามที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียยูเครน เพื่ออาจจะนำไปใช้ในการบุกไต้หวันในอนาคตไหมคะ
มีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างมากในเวทีความมั่นคงที่สหรัฐนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองชาติตะวันตกก็มองเรื่องนี้แตกต่างกันไปด้วย แต่ถ้าเราไปถามจีน จีนก็มักจะปฏิเสธกระแสข่าวในเรื่องนี้มาโดยตลอดด้วยครับ คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดกันมานานมากนะครับสำหรับความคิดเห็นของผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือว่า CIA ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับการเคลื่อนกำลังพลของจีนเพื่อรุกรานไต้หวันในอนาคต
Again, I think the Chinese leadership is trying to study the lessons of Russia's invasion of Ukraine and what it tells them. I think our sense is that it probably affects less the question of whether the Chinese leadership might choose some years down the road to use force to control Taiwan, but how and when they would do it. If there's one lesson I think they may be drawing from Putin's experience in Ukraine is you don't achieve quick decisive victories with underwhelming force.
Something of a headline here yesterday by saying.
ผู้อำนวยการ CIA มองว่าการเคลื่อนกำลังพลน่าจะเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่ว่าริชาร์ดมอร์จาก MI6 ตั้งข้อสังเกตว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนน่าจะจับตามองความขัดแย้งในครั้งนี้ รวมถึงมาตรการที่ชาติตะวันตกใช้กดดันรัสเซียมากเป็นพิเศษ นอกจากนี้จีนก็ยังช่วยรัสเซียด้วยการซื้อน้ำมันทำให้รัสเซียมีเงินทุนหมุนเวียนในการทำสงคราม แม้ว่ายังสงวนท่าทีเกี่ยวกับการช่วยเหลือทางการทหารนะครับ ขณะที่จีนเองก็ย้ำจุดยืนในการผนวกไต้หวันกลับมาสู่ดินแดนมาตุภูมิอย่างสันติ และบอกด้วยว่าไม่มีแผนในการใช้กำลังเข้ายึดครองไต้หวัน นอกจากนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่าสถานการณ์ของจีนกับไต้หวันแตกต่างไปจากรัสเซียกับยูเครน เพราะว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนมาโดยตลอดครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐและอังกฤษต่างทุ่มไปกับการจับตามองความเคลื่อนไหวของจีนอย่างใกล้ชิดนะครับคุณณัฐฐาเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากรัสเซียแล้วสิ่งที่หลายชาติจับตามองก็คือความเคลื่อนไหวของจีนนี่แหละครับกลายเป็นอีกหนึ่งจุดร้อนขึ้นมาโดยเฉพาะบริเวณช่องแคบไต้หวันนะครับ
นั่นสิค่ะซึ่งจริงๆก็ถูกมองมาเป็นเวลานานแล้วนะคะตั้งแต่เกิดสงครามใหม่ๆด้วยซ้ำว่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันที่จีนจะทำกับไต้หวันหรือไม่นะคะ
ก็ยังเป็นคำถามในใจของผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนมีการประเมินที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ